Hello everyone นะครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Dekbaball อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมคลิปวันนี้ที่ผมจะขอเสนอก็คือทำไมนักเตะไทยถึงไม่มีใครได้ไปเล่นพรีเมียร์ลีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่เก่งแล้วคือผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะฮะเมื่อตอนเมื่อหลายวันก่อนนะฮะผมได้ไปดูช่องหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นช่องของพี่เกตวลินทร์นะฮะเขานั่งคุยกับพี่ลีซอเรื่องของกานาโชนะฮะที่อ่ากานาโชติดแอคอะไรอย่างเงี้ยฮะพี่ลีซอเขาพูดแบบขึ้นมาขำๆว่าเออเนี่ยมึงอะติดแอคกูอายุเท่ามึงอะกูได้แชมป์ซีเกมไปสามสมัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ลีซอเนี่ยแกก็พูดเชิงประมาณแบบเล่นๆขำๆแต่มันดันมีคนคนหนึ่งนะฮะมาคอมเมนต์แบบเชิงจริงจังเลยประมาณว่าลีซอบอกว่าตัวเองเก่งกับกานาโชแต่ยังไม่ผ่านคริสตัลพาเลซเลยคือใช่ครับสมัยก่อนพี่ลีซอเนี่ยเคยไปเล่นอะคาเดมี่ของคริสตัลพาเลซจริงแต่ผมเชื่อว่าคนไทยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเข้าใจกฎของพรีเมียร์ลีกข้อนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมพี่ลีซอถึงไม่ได้เล่นให้กับคริสตัลพาเลซเพราะอะไรนะปัญหาที่หนึ่งนะครับปัญหาด้าน Work Permit สมัยนั้นช่วงต้นปี สองพัน กฎของอังกฤษในการออก Work Permit ให้นักเตะต่างชาติค่อนข้างเข้มงวดครับโดยเฉพาะกับนักเตะประเทศที่อันดับฟีฟ่าไม่สูงคือกฎเนี้ยเขาให้ต่ำสุดได้ถึง top เจ็ดสิบ แต่ในช่วงยุค สองพัน ต้นๆนั้นทีมชาติไทยในช่วง สอง ปีล่าสุดมีอันดับอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ซึ่งบางช่วงก็หลุดจาก top เจ็ดสิบ ไปและช่วงนั้นพี่ลีซอขนาดนั้นยังอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีและยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอทำให้พี่ลีซอไม่สามารถขอ Work Permit เพื่อเล่นในลีกอาชีพระดับสูงของอังกฤษได้ปัญหาที่สองคือปัญหาด้านการแข่งขันสูงแม้ว่าพี่ลีซอจะฝีเท้าดีแต่การแทรกตัวขึ้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนั้นไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะในยุคที่นักเตะทั่วโลกแข่งขันกันสูงมากคริสตัลพาเลซแม้จะอยู่ในแชมเปี้ยนชิพหรือพรีเมียร์ลีกก็มีระดับอะคาเดมี่ที่แข็งแรงการจะขึ้นทีมชุดใหญ่ต้องมีผลงานที่โดดเด่นมากๆจริงๆถึงจะสามารถขึ้นไปเล่นได้ปัญหาที่สามนะปัญหาพัฒนาการทางด้านร่างกายและสไตล์การเล่นฮะฟุตบอลอังกฤษขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความแข็งแกร่งซึ่งในขณะนั้นนักเตะไทยโดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นอาจจะยังไม่พร้อมเต็มที่ในแง่ของสรีระและสไตล์การเล่นแม้พี่ลีซอจะมีเทคนิคที่ดีแต่การปรับตัวกับฟุตบอลในอังกฤษต้องใช้เวลามากกว่านี้ปัญหาข้อที่สี่พี่ลีซอตัดสินใจกลับไทยไวเกินนะครับผมหลังจากที่อยู่กับคริสตัลพาเลซในระดับเยาวชนระยะหนึ่งพี่ลีซอเลือกที่จะกลับมาเล่นในประเทศไทยกับสโมสร บี ซี เทโรศาสนานะฮะซึ่งตอนนั้นก็ถือเป็นทีมชั้นนำในไทยการกลับไทยเร็วก็อาจจะทำให้การพัฒนาในลีกยุโรปลดลงหลักๆก็มีปัญหาประมาณนี้ครับที่ผมไปรวบรวมหาข้อมูลมานะครับที่นักเตะไทยไม่สามารถไปเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ Work Permit นะฮะแล้วก็อันดับ ranking ของประเทศของเรานั่นเองครับคือตอนนี้มันไปไกลเกินกว่า เจ็ดสิบ แล้วฮะตอนนี้เนาะก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปเล่นในพรีเมียร์ลีกได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปที่มีสาระแล้วก็สรุปให้อย่างนี้นะฮะก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมและยังไงเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรติดตามกันไว้ได้เลยครับผม